3 วิธีแล้ว โอ้ย เดี๋ยวทำให้ดูใหม่นะคะ ไปต่อไม่ถูกเลยอะ มันก็ เดี๋ยวนะ มันจะมีประโยชน์เมื่อฝรั่งมาพิมพ์เท่านั้นเองค่ะ Handle เนี่ยมันใช้ในวงการฝรั่งนะคะ คนไทยไม่ใช้กัน แล้วก็ใช้ในวงการของ Instagram ค่ะ คนไทยไม่ใช้กันค่ะ โอเคค่ะ มันจะไม่มีประโยชน์ถ้าเราไม่เอามาใช้และผู้ชมช่องเราไม่รู้ว่ามันคืออะไร แล้ววันบอกเลยค่ะว่าตอนนี้อีกนานค่ะกว่าคนไทยกว่าคนดูคนไทยจะรู้ว่า Handle คืออะไร อีกนานค่ะทุกคน วันขอพูดไว้เลยว่ามันแทบจะไม่มีประโยชน์กับเรา และที่สำคัญมันไม่ได้ช่วยดันช่องนะคะ มี Handle ก็ไม่ได้ดังขึ้น มันจะดังได้ไหม มันดังได้ค่ะ ในกรณีที่เราเป็นเหมือนที่วันบอกเมื่อกี้ว่าเราเป็นนักแข่งมอเตอร์ไซค์ระดับโลก เราเป็นนักจิตวิทยาระดับโลก เราเป็น ยกตัวอย่างนะคะ เราทำคลิป เราไปเจอน้อง ลิซ่าแบ็คพิงค์ค่ะ แล้วเราทำคลิปค่ะ แล้วเราใส่ at sign ตรงนี้ว่าลิซ่า วันไม่แน่ใจว่าน้องใช้ handle อะไรค่ะ สมมุตินะคะลิซ่าไทเกิร์ลแบบนี้ค่ะ ถ้าเราเป็นลิซ่าเราจะดังเลยนะคะ สมมุติว่า ป้าสุไปทำแล้วป้าสุใส่ at sign handle มาดามบ้านนา ลงไปบนชื่อคลิป ลงไปบน short clip ของป้าสุ วันก็ไม่ได้ดังขึ้นค่ะ วันก็ไม่ได้มียอดวิวเพิ่มขึ้น เพราะว่าเรายังไม่ดังพอนะทุกคน เรายังไม่ดังพอ แต่ถ้าเราเป็นช่างแต่งหน้า เหมือนที่วันบอกว่าแต่งหน้า ฉันแต่งหน้าวันนี้ ฉันแต่งงานวันนี้ ฉัน at sign makeup คนนี้ค่ะ makeup คนนี้นะ แต่งหน้าฉัน เขาชื่อ A+ นะ แล้วทีนี้คนมาดูคลิปเรา แล้วเราแต่งหน้าสวยมาก แล้วเราใส่ at sign handle makeup A+ คนจะจำว่าคนนี้คือ A+ วันเคยบอกว่าวันมีลูกศิษย์นะคะ ที่เขาเป็นช่างภาพระดับอันดับต้นๆของประเทศไทย เดี๋ยววันพาไปดูนะคะ วันเห็นเขาเคยใส่ใน Facebook ถ้าวันจำชื่อเขาไม่ผิด เปิดเผยลูกศิษย์วันเลยนะคะ ใครอยากได้ช่างภาพระดับ ต้นๆของเมืองไทยเลยนะคะหาไม่เจอด้วยทุกคน วันจำได้แต่ชื่อเล่น นี่เป็นนักเรียนสาขาการตลาดของวันนะ ไม่น่าเชื่อว่าวันนี้เขาจะไปเป็นแบบ ช่างภาพระดับประเทศไทยเลยอะแล้วงานของเขานะ ชื่อสรายุทธสราวุธ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยนะคะ ชื่อเล่นชื่อออฟ หาแป๊บหนึ่งเด้อเขาใส่ handle ใน Facebook ของเขาค่ะ ตายแล้วหาไม่เจอด้วย หาไม่เจอเพราะว่าวันจำ Facebook ลูกศิษย์ไม่ได้ แบบนั้นนะคะวันจะให้ทุกคนดูว่ามันจะมีประโยชน์ถ้าเราเป็นคนดังแค่นั้นเองค่ะ ถ้าเราไม่ดังนะไม่มีประโยชน์เลยที่วันตั้งให้ประสูเป็น Handle ซีบ้านั่นน่ะนะคะ มันจะไม่มีประโยชน์เลยค่ะ ถ้าเราไม่ใช่คนดัง อย่างพวกเมคอัพพวกเนี้ย คือเราจะดังในวงการนะทุกคน เราจะดังในวงการ เช่นวงการถ่ายภาพ วงการแข่งมอเตอร์ไซค์ วงการนักฟุตบอล เราก็จะ add โค้ชชื่อดังนะคะ อย่างเราไปเรียนตรงเนี้ย เรา add โค้ชชื่อดัง <laughs> เดี๋ยวกำลังพยายามหาอยู่ เมื่อวานมันยังเห็นงานของลูกศิษย์อยู่เลยนะ แต่ถ้าเราไม่ใช่คนดังนะ เรา at sign หรือว่า handle ของเรายังไม่เป็นที่รู้จักนะ ไม่มีประโยชน์ทุกคน ที่แนะนำให้ทุกคนไปทำวันนี้คือไปจองชื่อไว้เท่านั้นเอง ไปจองชื่อดีๆไว้เท่านั้นเองค่ะ Handle มันจะมีประโยชน์ใน Instagram เท่านั้นเองนะคะ แต่มันเท่ดีใช่ เวลาใส่แล้วมันเท่ดี แล้วเวลามันมาอยู่หน้าช่อง YouTube มันก็เท่ดี เอาไอ้ไหมทำยังไงนะคะ ไอ้ไหมมาดู วิธีที่1นะคะ ทุกคนจะได้รับแจ้งอีเมลเหมือนกันใน Handle ยกตัวอย่างพี่จุ๋มมันขออนุญาตเด้อ วันเข้ามาอัตโนมัติในเมลพี่จุ๋มเลยนะคะ เดี๋ยววันจะ แคปหน้าจอเมื่อเช้าหารูปนี้หาไม่เจอ เนี่ยนะคะ ทุกคนจะได้รับอีเมลแจ้งเหมือนกันหมดแบบนี้ ไอ้ไหม คุณมีสิทธิ์เลือก Handle ของตัวเองแบบนี้นะคะ แล้วเราก็กดเข้าไปตรงคำว่า Handle ค่ะ แบบนี้นะคะ